ไป
ครับ
ไปนานแล้วค่ะ
<laughs> ครับ FC วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่
อ่า สระกิ่งครับ
สากิ่ง
คลองใหญ่
คลองใหญ่จังหวัดตราด
จังหวัดตราด
สาดกิ้งกับคุณพี่สมชายครับพี่
สมชาย
สมชาย
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห มาพร้อมเมฆฝน
วันนี้แดดดีอะพี่
แดดดี
แดดดีแต่เรามาแดดหมดแล้วอ่ะ
ครับ วันนี้แดดดีมาก
แต่มันมาแดดหมดแล้ว
ครับครับแดด
อ่า
กับพี่ผอ.นะครับ
หมดแล้ว ครับ
ถามพี่สมชายก่อนว่าเห็นแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ใช้เรื่องอะไรพวกเนี้ยมันเป็นยังไงอาการที่พี่สมชายบอก
อ๋ออาการปลูก8 เดือนแรกอะมันจะเหลืองหมดเลย แล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็ให้เขามาดูนะแล้วก็เขาก็เอาแบบ ยิปซัมมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามัน5 กิโล140 บาท
อืม
ยิปซัมอะไรราคาดีจังเลย
มันเป็นแบบแร่อะไรไม่รู้มันออกสีแบบสีมันทรายเลย
อืม
สีออกน้ำตาลนิดๆ
อ่าใช่ครับ เขาเรียกแร่อะไรเขาไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็เอามา
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
สวยงามเลย
มันก็กลับมาเขียวพรึบ แต่ว่าใบมันก็ไม่โตไม่อะไรแล้วมันก็เหมือนปกติแต่กลับมาเหมือนปกติ
มันได้เขียวอย่างเดียว
ใช่ครับได้เขียวอย่างเดียว
แต่ว่าสภาพต้นไม่ได้โต
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ขยายอะไรขึ้น
แล้วเขาบอกปีหนึ่งต้องครั้งหนึ่ง ก็ทีหนึ่ง8,000 ฝาแล้วผมไม่มีผลผลิตเนาะผมก็เลยมาคิดว่า
อืมอืม
จะทำยังไงดีก็เลยไป ดูใน YouTube เจอ
เจอคุณกวิน
ใช่
เจอผมด้วย
อ่ะไปเจอสมัยลุงตีแล้ว
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ผมติดตามมาตั้งแต่นู่นแล้ว
รุ่นเก่าแล้วถ้ารุ่นนี้นะ
ใช่ใช่ผม
เออนี่ก็ติดตามสมัย
ใช่ใช่ใช่เราคือลุงตีแล้วผมก็เลยน่าลอง ใช่ครับ
เอาเป็นว่าคือแปลงเราเนี่ยประมาณกี่ต้นเนี่ยเรามองไป
130กว่าต้น
อืม
130 ต้น ปัญหาที่พี่สมชายเจอก็คือ ปลูกแล้วมันเหลือง
ใช่
ไม่ใช่ปลูกช่วงเข้าพรรษา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเข้าพรรษาอะไรอย่างงี้นะ
ปลูกเดือนตุลาเนี่ย ครับครับไม่ใช่
<laughs> ก็คือมันเหลืองแล้วมันก็ แล้วมันไม่โต
ครับ
มันอยู่ประมาณไหนพี่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอตอนนั้นมันก็อยู่ประมาณก็เนี่ยดูพี่2 ปีแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนมันนั่นเนี่ยเพราะดินไม่ดีผมก็เลยยังไม่เอาออกเพราะแฟนเขาบอกให้เอาไว้
เหรอ
ผมก็ยังไม่รู้เขารออะไร
เหรออ้าวแล้วต้นนี้คือต้นใหม่หรือต้นเก่า
อันนี้ต้นเก่าตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเก่าหมดเลยเนี่ยื
อ ม
อ๋อให้กล้องดูก่อนนี่คือ2
เนี่ยอายุ2 ปีเนี่ย
ปีที่ว่าเราแก้ไปแล้วแล้วมันโต
ครับครับ ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ย2 ปี
แล้วไอ้ที่ว่าไม่โตคือกลุ่มนี้
ใช่ครับมันจะมี8 โคกที่ดินมันดูดินไม่เหมือนเขาเนี่ยพี่มันจะเป็นดินแบบกรวดๆดินก้น
อ๋อ
ยายังไม่ขึ้นเลยพี่ ก็มีแซมบ้างอะไรบ้าง
ก็คือโซนเนี่ยที่บอกว่ายังมีปัญหาอยู่
ใช่ใช่ใช่ตัวเนี้ยยังมีปัญหาอยู่8 โคกเนี่ยไม่ไปนะไม่ค่อย
มันเหมือนหินเยอะๆนะดินเดินนะหิน
ใช่ใช่ครับมันเป็น
อืม
เยอะๆ
หินเยอะมันเป็นกรวดๆก้นน่ะเป็นก้นน่ะไม่มีแร่ธาตุ
ไม่มีแร่ธาตุอาหารอะไรเลยเราถ้าเป็นกลุ่มนี้ผมว่าอาจจะต้องลงอินทรีย์วัตถุเพิ่ม
ใช่ ใช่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 
ให้เขาหน่อยเนาะเพราะว่าเนื้อดินเขาน้อย
ใช่ครับ
มันออกเป็นหินเยอะ
ครับ ใช่ไม่ค่อยโต
กลุ่มธาตุอาหารรองก็ใส่เข้าไป
ใช่
แต่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันโตช้าเกินไป
ครับ
ต้องพิจารณาเรื่องเอาต้นใหม่มาปลูก
ใช่ใช่ก็นี่ไงของเก่านะรากมันขดเนี่ยมันไม่โตเนี่ย เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยของเก่าเนี่ยผมเปลี่ยนไปเนี่ย
อืม
มันรากมันขดไงผมเพิ่งมาเติมไปเนี่ย เนี่ยแตกชุดใบชุดที่สองแล้วเนี่ย
ก็คือถ้าปรับปรุงอะไรแล้วไม่โตก็สันนิษฐานก่อน
ใช่ใช่
ต้นกล้าเรานะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือหลักฐานชัดเจนมาก
ใช่
ถ้าเรางมต่อไปก็
<laughs> มันก็อยู่อย่างนั้นแหละพี่
ไม่ได้ไปไหนสักที 3
อืม
ใช่
ปี4ปี
ใช่ครับ
บางคนเสียดายไงปลูกมาเป็นปีแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันก็ไม่โตอยู่ดีเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับไม่โตครับ อันเนี้ยคือชุดของเก่าหมดเลย
อ่ะ
แต่แฟนไม่ยอมให้เปลี่ยน
เดี๋ยวมันก็อิจฉากัน
อ๋อยังไม่อันนี้คือยัง
สองต้น
คืออันเนี้ยเนี่ยนี่2
ไม่ได้เปลี่ยนต้น
ปีแล้วนู่น2 ปีพี่ดู
อ๋อคนละเรื่องเลยนะ
ใช่แต่ผมอยากเปลี่ยนแต่แฟนเขาบอก เอาไว้งี้แหละยังไม่ต้องเปลี่ยนดูมัน
เอาคู่ไปเลย
ก็เลยผมก็เลยเอาหนามดำมาเซฟ
เอาหนามดำมากดดันแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับหนามดำมาเริ่ม
เดี๋ยวมัน
ติดกิ่งมันละ
ก็โต
อันนี้มัน
แต่ว่าใบมันแข็งมากเลย
ใบมันแข็งคืออันเนี้ยพี่ไม่ได้เรื่องหรอก
อืม
ใบมันแข็งแข็ง
มัน ใช่
เออเนาะ
ใช่
คือบอก FC
คือ
อย่าเสียดายเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าปรับปรุงแล้วมันก็ยังไม่ยอมโตมันเนี่ยมันปีใบอ่อนแล้วก็จะร่วงไง
ผมว่ามันเป็นที่พันธุ์เขาไม่ใช่เป็นที่ดินหรอกอันเนี้ย
เป็นที่ต้นที่เรามาปลูกแล้ว
ใช่ใช่เป็นที่ต้นมาปลูกแล้ว
เพราะต้นอื่นที่ปรับปรุงดินมันก็พุ่งอยู่
ใช่ใช่พี่ดูเนี่ยไป
มันพุ่งอยู่นะ FC นะ
ใช่ครับ
อืมพุ่ง
เนี่ยต้นอื่นพุ่งหมดเลย
ใช่
กรณีนี้คืออย่าเสียดาย
ไม่เสียดายครับผมไม่เสียดาย
ครับ อาจจะพี่ผู้หญิงเอาไว้ลองของหน่อยบอก
ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่รู้
อันเนี้ยมันเป็นรากโคดแล้วผมอ่ะไม่อยากถอนผมอยากลองผมล้วงเลย ล้วงข้างหนึ่งเลยขุดขุดขุดแล้วก็กรรไกรไปตัดรากมัน
<laughs> ล้วงไปก็เจอเลยใช่ไหม
ล้วงไปเจอเลยตัดเจอรากโคด
เจอหลักฐานเลย
ครับแล้วผมก็เลยเอาหนามดำมาแซมอีก
อืม
กดดันอีกแล้ว
ใช่
แต่หัวน้ำนี่ใหญ่มากเลย
อันผมยังไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะตอนเนี้ยมันเริ่มจะเปลี่ยนได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะอันนี้มันเป็นหัวงูเห่าอยู่เลย ตอนแรกมันต้องเป็นเหวี่ยงแล้วพี่
มัน ถูกต้องมันพุ่งเข้าอย่างเดียวเลย
ใช่อันนี้มันพุ่งเข้าหาต้น
ทีนี้เราก็จะเริ่มปรับหัวน้ำด้วยถูกไหมให้มันเหมาะกับต้นใหญ่เนาะ
ปรับแล้วปรับแล้วครับใช่ ใช่ครับ
อาจจะต้องเหวี่ยงตีกว้างไปอีกหน่อยนึง
ใช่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 เพราะมัน
ไม่งั้นเดี๋ยวรากเริ่มมันจะไม่มาเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้คือสมบูรณ์ดีก็คือแก้แล้วหายใช่ไหมพี่
หายหมดไม่มีเหลืองสักต้นพี่
อืม
ดีหมด
สวยงามเราไปยืนโคกนี้ดีกว่าโคกนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้กล้องแพนเข้าไปข้างใน อันนี้คือสภาพปกติที่เราปรับปรุงดินแล้วมันฟื้น
ใช่ครับ
ต่างกันกับฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับถ้าดินเหมือนกันเนี่ยพี่ดู
ฝั่ง ดินเหมือนกันเม็ดหินเยอะมาก <laughs> FC เม็ดหินอย่างนั้นเลย ก็คืออินทรีย์วัตถุพี่สมชายใช้อะไรเติมเข้าไปตัวนี้
อ๋อผมที่แรกอะผมไม่เข้าใจเพราะผมเป็นคน ออกเรือเป็นคนประมง
อ๋อ
อืม
ผมไม่ได้เคยทำสวนแต่เผอิญว่าแฟนเขามีที่
ครับ
อืม
แล้วแฟนเขาก็บอก ลองปลูกอ่ะ
ผมยืนข้างนี้ดีกว่าจะได้ใกล้ๆไมค์
เอาลองปลูกผมก็เลยลอง ผมไม่มีความรู้เลยเลยบอกตรงๆเพราะผมเก่งเรื่องทะเลมากกว่า โตมากับประมง
กุ้งปลาหมึกเดี๋ยวค่อยถามพี่เขา
ใช่กุ้งหมึกปูเนี่ย
แต่ทุเรียนนี่เดี๋ยวก่อน
ทุเรียนเนี่ยผมไม่เป็นเลย
ลูกน้ำเค็ม
ใช่ใช่
นี่ก็ลูกน้ำเค็มนะเนี่ยเนี่ยลูกน้ำเค็มไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เดี๋ยวเราค่อยสั่งปลาหมึกที่หลังนะพี่นะ
<laughs>
ผมไม่รู้
เอานี่ก่อน
ครับ
ทีนี้เราก็ปลูกไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เรื่องดินเรื่องอะไรที่มา
ไม่รู้
เออ
เติม
ไม่รู้ครับไม่รู้
ใช่
จน
ทีเนี้ย
ผมสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยทำไมมันหญ้ายังไม่งอกอ่ะเป็นเกือบเป็นปีอ่ะทำไมมันไม่มีหญ้าอันนู้นก็พลึบตัดแล้วตัดอีก
เหรอ
เออ
ใช่
ถ้าปลูกแล้วหญ้ายังไม่ขึ้นนี่เอาเรื่องนะ
เนาะ
ใช่เลยผมก็เลยว่า
ใช่
ผมไปหาขี้วัวมาเลย
อ๋อ
ผมก็ใส่ขี้วัวรอบเลย
อืม
คือให้เนาะ แล้วมันก็จริงเออผมก็ใส่ไปเท่าไหร่ก็ยาก็เริ่มขึ้น เนี่ย
อ๋อ ต้องบอก FC ว่าคือมันเป็นหินหินเนี่ยแหละมันไม่มีเนื้อดิน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลย
ใช่ใช่ครับ
พี่ทำถูกแล้วคือเอาอินทรีย์วัตถุคือเพื่อปุ๋ยคอก
อ่าใช่
มาใส่เข้าไป
ใช่ใช่
ใส่สักพักหญ้ามา
ย่ามา
เริ่มกระเตื้องไหม
อืม
ใช่ครับ
นั่นต้องอย่างนั้นนะ FC นะ
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าอินทรีย์วัตถุอย่างเดียวไม่พอแล้วเพราะว่าธาตุอาหารก็ไม่มี
ใช่ครับ
ตัวที่พี่สมชายใส่ไปเพิ่ม สั่งคุณนกไป
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรบ้าง
ผมสั่ง ไฮไนกับฟาร์เพนไอเขาอะไรเขาเรียกอะไร
โปรแคลป่ะ
ไอ้นายโทรแพนฉีดทางใบเหรอ
ฉีดทางใบผมสั่งคุณนกไปแล้วก็สั่งโปรแคปยิปซัมเนาะ
ฉีดทางใบมี RI9 กับ Turbo Plant โปรแคปมา
ผมก็ไปเอาที่ผอ
อ่าอ่า
เหรอ ไปขายกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แต่จำชื่อเขาไม่ได้
โอ้จำลูกค้าไม่ได้นี่ต้อง
ผมโทรสั่งพี่
เอาออกจากคณะดีไหม
อันนั้น
จำลูกค้าไม่ได้เนี่ย
เห็นหน้าจำได้แต่ไม่รู้จักชื่อ
แต่ก่อนหน้านั้นนะผมใช้มาเป็นปีแล้วผมใช้กินแคลมาตลอด
อ๋อ FC กินแคล
อ๋อ
ครับผมใช้กินแคลมาตลอด
อืม
จนผมไป ที่ผมเคยเล่าให้คุณนกฟังอ่ะ
อืมอืมโอเค
ไปร้าน อ่า
อ๋อไปเอาอีกตัวหนึ่งไม่ใช่กินแคลมาใช้
ผมจะไปใช้เอาไอ้ตัวนี่แหละโปรแคปนี่แหละผมไปถึงที่ร้านผมก็สั่งเลยว่าโปรแคปโปรแคปอะไรไม่มี ผมเลยติดต่อ
เออ
คุณนกไป ใช่แล้วคุณนกก็
คุณนกก็ให้พี่ดู
ให้คุณผอ
อ่า นั่นแหละพอพูดค่ะเออนึกได้
ใช่แล้ววันนั้นผมก็เข้าไปเอา
<laughs> เข้าไปที่บ้าน
ใช่
ไปเอามาเองใช่ไหม
ไปเอามาเองครับ
ไม่ได้ไป
ใช่ไปเข้าที่บ้านมาเลย
เพราะว่ามันใช้น้อยพี่เพราะ
โอเค
อืม
ผมใช้กินแคลมาตลอดแล้วไงผมก็คิดว่า มันก็เหมือนกันแต่ตัวนี้มันมีโบรอนช่วยไง
มันจะเริ่มดีขึ้น มีโบรอน
อ่าใช่
อ่าใช่
แมกนีเซียมเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้น
อืม
หลังจากที่เราไปเอามาใส่เนี่ยมันกี่วันแล้วที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ผมใส่ไปวันที่19อ่ะที่ผ่านมาเนี่ย
19 เดือนนี้เหรอ
19เดือนหน้าเอ้ยเดือนที่แล้ว
สิบเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
ไปใส่เดือนหน้าเลยเหรอ
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
ผมใส่ 19ผมจดไว้นะผมจดไว้
เดือนที่แล้วก็พอโอเค
<laughs>
ผมจดไว้ฮะ19 เดือน
19 นี้แล้ว
ที่แล้ว
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ 8
วันที่ 8
8ก็เกือบเดือนหนึ่ง
ใช่เนี่ย
เอ้ยไม่เกือบดิ20 วัน
20 วันเอง
ใช่เนี่ยผมใส่ไป
แล้วอะไรมันมาใหม่ไหมหรือยังไง
ก็นี่แหละชุดใหม่แต่นั้นเลยเนี่ยชุดใหม่เลยที่ใส่
อันนี้คือชุดใหม่หลังจากที่
อ๋อ
ไปอ่ะ
ใส่โปรแคป
ใช่ครับแล้วก็ฉีดไฮไนโฟแพนไป
ไฮไนโตรแพน
สามรอบแล้ว
ปุ๋ยอะใส่ไหม
ปุ๋ยก็ใส่ไปได้ จะ20 วันละได้10 10 12 3 3
12 33 อ๋อ
ถึงว่าที่ผมคุณคุยกับพี่กวินนะว่าผมอยากได้สูตรเสมอว่ามาขยายลำต้นมา แล้วพี่กวินบอ
อ่า
ผมให้ใส่ 12 62
กว่า ใช่แต่ผมยังตอนนี้ไม่มีขาย
ยังไม่ได้รอบใส่
มันก็ได้แล้วแต่ตอนนี้มันยังไม่มีขายไง
อ๋อนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาส่ง
ไม่เพราะผมมาไปจันทร์บ่อยอยู่แล้วเดี๋ยวผมแวะเข้าไป
อ๋อก็แวะไปเอา
เขาจะส่งแม่เขาไปหาหมออ่ะอ่า
ใช่เพราะผมรู้ที่แล้ว ใช่
อันนี้มีตลอด
ใช่
ยกเว้น
มีตลอด
ที่ไม่มี
ผมรู้แล้วครับรู้ที่แล้ว
<laughs> รู้ที่กบดานแล้ว
ยกเว้น <laughs> ยกเว้นไม่มีคือไม่อยู่
แต่ผมใส่ไม่มากนะพี่เนี่ยผมใส่ประมาณสักต้นขนาดเนี้ยประมาณสัก3
เท่าไหร่
กรัมแต่ถึงเปล่าผมก็บางๆบางๆรอบๆเนี่ย
12 33เหรอ
จะใส่บ่อย
ใช่
ใส่3 กรัม
อ่ะ
นี่มันโตดีล่ะ
ผมใส่ไม่มาก
อ๋อ
ผมไม่เอามาก
อืม
แล้วโปรแคปโรยเท่าไหร่
ก็ผมสั่งมาผมไปเอามา5 ถุง5 ถุงมันก็ถุงละ25 โล
ครับ
อืม
ผมใส่ไปแค่4 ถุงเนี่ยทั้งสวนเนี่ยผมใส่ไปแค่200 โลเอง
100 กว่าต้น
เฮ้ย 100 โลเอง
100 โล
100 โลเองสี่
ใส่น้อยนะ
เนี่ยก็ผมใส่กินแคลมาตลอดไงผมคิดว่า
อ๋อคือฐานเดิมอ่ะมันไม่
อ่า ใช่
ฐานเดิมมีอยู่แล้ว
ขาดอยู่แล้ว
ใช่ผมคิดแบบนั้น
อ่า
โอเคเยี่ยมเลยทีนี้สิ่งที่ผมเห็นคือหูข้างมันแตกออกมา
ใช่
เนี่ยมันแตกเยอะมาก
มันแตกหูข้าง
เนี่ยพี่เคยวินเดินไปดูนู่นน่ะดูรอบๆนู่นน่ะแตกหมดเลยน่ะ
มันก็
เดี๋ยว
กิ่งโน้มๆแบบ
กล้องเข้ากิ่งนี้ก่อนดูหูข้างดิ ไปถึงนู่นอ่ะ
อืม
คือเนี่ยต้องบอกว่าผลงานของแคลเซียมโบรอน
ใช่
ที่มีอยู่ในโปรแคปนะ FC นะ
ใช่ฮะ
อืม
ปกติมันจะแทงยอดกับตัวนี้ไม่เกิน3ช่อ
อ่า ใช่ครับ
แล้วใบอ่อนที่ออกมาตรงยอดอ่ะประมาณ5ใบก็เยอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยสังเกตว่ามันจะเยอะกว่า5ใบ
ใช่ครับ
ให้ลองสังเกตดูนะแล้วหูข้างเยอะมากนี่
ใช่ครับ
มีหูข้างมาทุกช่อเลยนะ
ทุกช่อทุกช่อ
แล้วดูยอดดิโอ้โหนี่ยอดยิ่งเยอะ นี่คือใส่ปุ๋ย12-3-3ไปแค่ 3กรัม
สามสาม ครับ
โปรแคปก็ประมาณเอาไม่ถึงกิโลผมว่านะ
ผมไม่เคยชั่งอ่ะผมก็แค่เพราะผมใช้มานานแล้วผมคิดว่าก็เติมเติมให้เขาหน่อย
กิโลนึงเอาอย่างเก่งอะให้กิโลนึง
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทางใบไอไนโทรแพทเราฉีดอะไรไปยังไงพี่
ก็ฉีดสองตัวนี่แหละผสมน้ำ ฉีดสองตัวแล้วก็มียาฆ่าแมลงผสมนิดหน่อยแค่นั้นเองผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย
อืม
เหรอเราฉีดไปกี่รอบแล้วทางใบเรา
อืม
ฉีดไปสามตัวเมื่อเช้าเนี่ยรอบที่สาม
เหรอไหนดมกลิ่นได้กลิ่นยังอยู่วะ
ครับ
อืม
<laughs> ฉีดไปแต่เมื่อเช้า
ใช่
<laughs> ฉีดไปแต่เมื่อเช้านี่เองเนี่ย
ก่อนที่จะฉีดทางใบตัวเนี้ยเราเคยใช้ตัวอื่นไหม
เคย
แล้วมันมีอะไรให้พี่เห็นไหม
มีแบบนี้ไหม
แตกต่างไหม
มันก็แตกครับแต่รู้สึกว่าใบอ่ะมันไม่ออกแบบนี้แล้วใบไม่ใหญ่ ใช้เยอะผมอ่ะยาเยอะแยะใช้ไม่หมดแต่เต็มหมด
อืม
เห็นว่าแผนกลองของเหมือนกัน
ผมใช่ผมชอบลอง
สารพัดลองที่ว่า
ชอบลองจริงๆครับ
เพราะว่ามือใหม่ไง
ใช่
เห็นโฆษณาดีเอาไง
เอา
นี่มาแล้วนี่ก็เอา
อืม
เอาผมชอบลองไงแล้วของอะลองสองสามหนไม่ได้ผลผมก็ไม่เอาแล้ว
ถ้าฉีด 2-3 ครั้งไม่รู้เรื่องนี้ก็
อืม
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่เอา
แยกย้ายนะ แล้ว i9 มันดีกว่าตัวเดิมๆไหมที่ว่าเราเคยใช้
ดี
อาทิเช่น ที่ว่าดี
ออกมาใบใหญ่กว่าเก่า
อ๋อใบอ่อนมันใหญ่เลย
ใช่เลย
อ๋
อืม
ใช่เลย
อ แล้วออกเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าเหมือน
ออกเยอะออกเยอะกว่าเดิมครับออกเยอะกว่าทุกครั้งเนี่ยผมยังตกใจเลยออกแดงแบบ
นี่รัดอ่อนทุกต้นเลยเนาะ
ทุกต้นครับน่ะ
เนอะจริงปะเนี่ยทุกต้นนะไหน
เนี่ยทุกต้นเลย
จริงๆคุณกวินไปดูดิ
เดินดู
ยาหมดยังยาหมดยัง
ยังอยู่
เราส่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ อันไหนเป็นทางตรงกลางอะพี่หรือไม่มีตรงกลาง
อ๋อผมยังไม่มีครับผมก็แค่เข้านาสวนเนี่ยเลาะมานี่ปั๊บแล้วผมก็ขี่ซาเล้งขี่คนเดียวผมนี่แหละ
อ๋อเราขอดูกระดุมหน่อยเพราะเมื่อกี้เราดูหมอนทองแล้ว
นี่ไงกระดุม
FC ดูกระดุมหน่อยนะว่ามันจะโตเหมือนหมอนทองไหมแต่ว่ามันเขียวน่ากลัวมากเลย
อืม
ครับพี่
เนี่ยรัดทุกต้นเลย
ไปเอาน้ำเขียวมาราดหรือเปล่า
อืม
เนี่ยกระดุมมันเนี่ยกระดุมมันเนี่ยไปเป็นแถวไปนู่นเนี่ยเพราะผมจะปลูกกระดุมอยู่หน้าหมด
อ๋อแถวนี้คือกระดุมแถวนี้หมอนทองใช่ไหม
อ๋อ
เพราะกระดุมจะอยู่แถวหน้านี่หมดอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วข้างๆนี่ก็เป็นหมอนทองหมด
อืม
อุ้ยแต่ต้นเนี้ยพอเพสลาดเขียวเข้มมันเขียวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
กล้องมองเห็นเอากล้องไปไหนแล้วกล้องเราฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ให้ดูคือตอนมันเขียวมันใบแก่แล้วมันเขียวเข้มมากนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหมอนแล้วดูใบใหม่ใหญ่มากเลย
ครับอันนั้นหมอนครับ
โอ้ย อย่าจ้องนานเดี๋ยวบานปลาย <laughs> มาดูนี่อันนี้คือโซนกระดุมแล้วนะ
ครับนี่กระดุม
ดูใบดูใบ
ยาวนั่นกระดุม
โอ้สวยมากอ่ะ
อืม
อุ้ยถุงอะไรเนี่ย
<laughs> เนี่ยนะผมใช้อยู่เนี่ยแล้วผม
อืมแคบ
เนี่ย เปลี่ยนมาเนี่ย
นี่พี่สมชาย FC กินแคลนะ
อ่า
ติดตามเรามานานแล้วนะ
นี่
ตอนนี้ได้ใช้เวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ
ครับ
หูข้างมาเพียบเลยตอนนี้ทุเรียน <laughs> โหเราดูใบมาดูใบกระดุมหน่อยกล้องมา ใบใหม่ใหญ่มากเลย
ครับ
ใบใหม่ใหญ่มากเลยกระดุม พี่ว่ามันใหญ่เกินไปไหม หรือชอบ
ก็ผมก็ชอบแบบนี้นะเพราะว่า
เพราะใบเดิมพี่เล็กนิดเดียวเอง
ใช่เพราะตอนที่ซื้อมามันใหญ่แบบเนี้ยผมก็ทำไมมาปลูกมาใหญ่เหมือนเขาไง
อ๋ออ๋อ
เอาจริงแล้วพอเวลาเราซื้อมาทำไมมันสวยนะ
เออใช่
ผมก็พยายามถามที่ร้านต้นพันธุ์นะว่าให้ปุ๋ยอะไรอะไรยังไงเงี้ย
อ่า
เขาบอกเราไหม
เขาก็บอกนะแต่
แต่เราใช้แล้วไม่เหมือนเขาเนี่ย
มันไม่เหมือน
เขาอย่าลืมว่าเขาเลี้ยงในถุงไง
ครับ
อาหารมันอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วที่ลมด้วย
ใช่ใช่
อ๋อที่ร่มกับใบเขียว
อ่า
ใช่ใช่
ใหญ่ อันนี้ใบเดิมนี่นิดเดียวเอง
ครับ
กล้องมาดูนี่ใบเดิม
ใช่ครับ
เล็กๆอยู่ข้างหลังนี่ เนี่ยชุดใบเดิม นะไล่ลงดูใบใหม่นี่ใบใหม่ตรงปลายนี่ใบเดิมนะ
ครับ
ใบใหม่มาละใหญ่กว่าเดิม ก็คือแปลงพี่สมชายเนี่ยก็คือน่าจะเก็บแมลงไม่ค่อยทันอะ
ไม่ทันเพราะ
ทันไหม
ไม่ค่อยทันเพราะผม
ร่องรอยเพียบเลย
แบบ ขนาดผม7 วันนะ7 วันผมฉีดนะเนี่ย
อืม
นี่ดูหูข้างพี่สมชายดึงให้หน่อย
ขนาด7 วันผมฉีดนะ
อย่าดึงแรงนะหักต้องดูการแตกตาข้างแตกอะไรพวกนี้แตกยอดอะ ถ้าแตกแบบนี้ดีใช่ไหม
ชอบ
โตเร็วนะอย่างนี้นะ
ชอบ
ชอบไหม
ชอบ
โอ้โหเนี่ยสมบูรณ์มาก ถ้าแบบนี้คือไม่สะดุดแล้วนะพี่สมชาย
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
ใครที่มีปัญหาว่าปลูกทุเรียนแล้วสะดุดเนี่ย ก็ลอง สังเกตดินตัวเองก่อนนะเหมือนพี่สมชายเนี่ย
ครับ
ก็สังเกตถูกไหม
ใช่ใช่
ว่าเอ้ยทำไมต้นนั้นต้นนี้อย่างนี้อย่างนั้น
อืมอืมครับครับ
ก็หาอะไรมาปรับปรุงมาเติม
ใช่ครับ
สำคัญเลยตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะผมกำลังดูไอ้นี่ต้นเดี่ยวอันนี้ต้นคู่เหรอ
คือพันธุ์มันเหลือผมซื้อมาครบแล้วแหละแล้วทีเนี้ยพันธุ์มันเหลือผมก็เลยไปเจอพวกให้ลองต้นใหญ่450ผมก็เลยซื้อมาปลูกอยู่ริมนู้นน่ะ แล้วดูมันเป็นพุ่มใหญ่กว่าเขาเลยน่ะ
อ๋อ
450 อันนี้มัน250
อืม
200ที่ผมซื้อ
อ๋อ ถ้าเราอยากเร็วๆหน่อยก็ต้นใหญ่มา
ใช่
แล้วมากระแทกให้มันโตอย่างนี้
ใช่
ตัวเล็กจะช้าเนาะ
ใช่
ช้าตัวเล็ก
ผมยังบอกกับแฟนลุงนี่เอาสัก50ต้นนะ
เนอะ
จริงๆมันน้ำปลานี่เราได้ครึ่งสวนไปแล้วน่ะ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
เป็นพุ่มไปแล้วน่ะ
ยังซ่อมได้อยู่เนี่ยฝั่งเนี้ยซ่อม
ใช่ใช่ใช่
เอาต้นใหญ่มาลงได้อยู่นะ
ตรงนู้นก็จะซ่อมได้ต้นหนึ่งเพราะต้นใหญ่มันเพิ่งตายไปปลวกกิน
อ๋อ
ขุดมาปลวกข้างในืรังปลวก
อ ม
อาจจะมีพวกไอ อาหารมันที่เป็นไม้อยู่ข้างล่างไง
ใช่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 
ตอไม้อะไรที่มันล้มไปแล้วปลวกเข้าไปอยู่กิน
ครับใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเรามองไปสบายตามากนะตอนนี้นะพี่สมชายมีอะไรกังวลไหมเนี่ยมองไป
ครับ ไม่มีครับ
อย่าง
สบายกว่าทุกปีทุกปีอะฝนมามันจะเหลือง
นะ
ใช่
ช่วงนี้ฝนตกหนักด้วย
จริง
ยังแฉะอยู่เลย
เนาะ
ๆรถวิ่งไม่ค่อยได้เนี่ยตกหลุมตกหลุมเลยฉีดใช้ซาเล้งฉีดยาอยู่เนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้เรามองไปไม่เจอเหลืองแล้วนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนปีก่อน
ไม่มีไม่มีเหมือนปีก่อน
คิดว่าเรามาถูกทางยังพี่
ถูกทางครับ
ถูกทางนะ
ถูกทาง
เราเปิด GPS ไง เปิดเข้าไปใน YouTube ไง การทดลองอื่นๆเราก็หยุดหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว พอ
เลิกทดลองฮะ
ไม่ทดลองนะเพราะตอนนี้ถือว่ามาสวยแล้วนะ
ครับก็มองแล้วมันสบายใจนะมองไม่มีเหลืองเลยอ่ะเราก็คิดว่ามาถูกแล้ว
มาสวย
มาถูกทางแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ